สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วค่ะมาในคลิปพิเศษนะคะเด็ดๆถามไพ่ยิปซีกันว่าในวันที่สิบหกนี้คุณจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าเสี่ยงได้ไหมและที่สำคัญแนวทางเลขหน้าไพ่แม่นเวอร์นะตัวเลขมาจากไหนอีกต่างหากนะคะโดยเฉพาะนะคะในที่ผ่านกันมานั้นเนี่ยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะสามตัวตรงๆเลยนะคะพี่น้องขานะแล้วก็สองตัวด้วยอีกต่างหากนะเลขหน้าไพ่นะเป็นแนวทางด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรนั้นเนี่ยไม่ทราบได้นะคะแต่ทุกอย่างเป็นแนวทางขึ้นดูขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะบางคนดูแล้วดูอีกนะคะแล้วก็จดนะแล้วก็ลืมนะไม่ไปเสี่ยงไปซื้อนะคะนะคะแต่หลายคนนะคะอ่าเชื่อในตัวเลขหน้าไพ่นะเอาไปเสี่ยงนั่นคือดวงของเขานะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะพี่น้องคะหลายท่านเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะตัวเลขหน้าไพ่ออกและได้นะคะรางวัลเล็กๆน้อยๆยังอุตส่าห์แบ่งค่ากาแฟมาให้คุณป้าหมอด้วยขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เฮงๆในงวดนี้อีกนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นกันนะคะเอาละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นะคะอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะในวันที่สิบหกนี้นะคะใครคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยขอให้ปังปังเฮงๆนะคะตรงๆนะว่าอย่างนั้นกันเลยนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นแนวทางนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเข้ามาแล้วเนี่ยขอกำลังใจกันนะแชร์ไปให้กับนะคะผู้อื่นนะคะมองเห็นหน่อยนะคะพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้นะเอาละค่ะเหมือนเดิมจะถามไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีเรื่องของว่า ในวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนี้คุณจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าถามไพ่ยิปซีขอให้ชี้แนวทางออกมาอย่างชัดเจนนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นขออนุญาตจับให้แทนพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะที่ดูอยู่เนี่ยนะคะ เอ่อจำนวนห้าใบด้วยกันนะคะพี่น้องคะนะให้บอกว่าอย่างไรก็ทำนายไปแบบนั้นนะคะพี่น้องนะเอาละ และเดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันนะคะใบที่หนึ่งใบที่สองนะคะ จับกันสดๆเลยนะนะคะพี่น้องค่ะนะเออ อ่าขอให้ออกมาแม่นยำนะโดยเฉพาะตัวเลขหน้าไพ่เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเถอะนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะมาดูกันนะคะมาดูกันนะในงวดนี้อืมนะคะมีความรู้สึกว่าเซ็งๆเบื่อๆนะคะอ่าสำหรับผู้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ว่าเอ๊ะไม่โดนสักทีหนึ่งนะเงินเนี่ยนะคะจากโชคลาภเนี่ยไม่โดนสักทีหนึ่งนี่ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะนี่มีความเซ็งเลยมีความเซ็งนะคะแต่ไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็คือสี่ถ้วยเนี่ยนะคะพี่น้องคะในเที่ยวนี้ต้องบอก guideline เลยนะพี่น้องที่คิดจะเสี่ยงนะนะคะอ่าตัวเลขนำโชคนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามาจากคนส่งให้มอบให้นะคะพี่น้องคะเนาะหรืออาจจะตัวเลขหน้าไพ่ก็ได้นี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเดินเดินไปแล้วมีคนส่งลอตเตอรี่ให้ นะคะให้ช่วยอุดหนุนเนี่ยเราต้องเตรียมเงินใส่กระเป๋าไว้นะนะคะเขาจะนำโชคลาภมาให้เรานั่นเองนะสำหรับงวดนี้อืมว่าอย่างนั้นใบที่สองว่าไงโอ้โหตบมือนะคะตบมือรัวๆเลยตบมือรัวๆเลยนะคะคุณเป็นคนโชคดีอีกหนึ่งงวดนะคะผู้ที่รับฟังรับชมคลิปนี้และบุญหนุนนำกับไพ่ชุดครูคุณป้าหมอนะคะดวงนะคะโชคลาภเข้ามือก้อนโตๆเลยนะคะพี่น้องขานะคะฉะนั้นแสดงความยินดีเลยและอนุญาตให้เสียงได้นะคะนี่เห็นไหมคะ <laughs> มีเงินเข้านะคะพี่น้องขาเงินแบบพุกๆด้วยนะคะพี่น้องขานะนี่นะคะอ่ะ แต่อย่าเพิ่งยังเปิดไม่หมดนะคะใบที่สามใช่นะคะพี่น้องขานะโอ้ยได้เงินได้เงินเข้ามานะคะได้เงินจากคนรักได้เงินจากคู่รักได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะแต่สำหรับบางท่านนั้นเราต้องดูดวงใครเฮงด้วยนะคะพี่น้องขานะอันนี้เราดูดวงโดยรวมนะฉะนั้นแล้วพี่น้องขานะในเที่ยวนี้สวยนะเออในเที่ยวนี้สวยนะคะพี่น้องขาและเขาบอกว่าตัวเลข เที่ยวนี้ระมัดระวังเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะคือเลขคู่นะเขาเรียกเลขคู่นะพอขึ้นสองถ้วยนะคะระวังเลขคู่นะคะพี่น้องขานี่เห็นไหมคะนี่นะคะนี่นะคะสวยมากแน่นะ <laughs> นะคะใบที่ นะคะใบที่สี่หรือเปล่าใบที่สี่นั้นขึ้น Tower ความหมายว่านะคะเออสำหรับ Tower นั้นเนี่ยนะคะใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องดูตัวเองด้วยนะและใครที่หนักๆงวดที่ผ่านมานั้นเนี่ยต้องเคลียร์ของเก่าให้หมดก่อนนะคะนี่และก็ ใครที่ปิดบังซ่อนเร้นคนรักเอาไว้ ปิดบังสามีปิดบังนะคะภรรยาไว้เนี่ยนะคะนี่เราต้องบอกเขานะเที่ยวนี้ ถ้าไม่บอกเขาเนี่ย นะไม่ถูกนะนี่นี่นี่และ นะคะถ้าปิดบังซ่อนเร้นแล้วรู้ว่าเราเสี่ยงรู้ว่าเราเสี่ยงหนักๆจะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังนะคะพี่น้องคะและสำหรับ Tower ขึ้นบอกว่าใครคิดที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นจะต้องทำอารมณ์ดีๆนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่า นะคะอ่าลอตเตอรี่จะออกหวยจะออก อ่าว่าอย่างนั้นถ้าเมื่อไรที่คุณ นะคะทะเลาะกันหรือ อะไรกับบริวารเนี่ยนะคะนี่ ซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะพี่น้องคะเคล็ดลับนี่ไพ่เขาชี้แบบนี้นะเพราะเราไม่ทำนายเรื่องอื่นเราทำนายว่าเราจะมีโชคมีลาภหรือเปล่า เมื่อตะกี้บอกว่าไม่มีโอกาสเพราะขึ้นหนึ่งเหรียญกับสองถ้วย แต่เตือนนะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะต้องอารมณ์ดีๆนะคะเออยิ้มอย่างเดียวอารมณ์ดีเอาไว้นะคะพี่น้องคะใครทะเลาะด้วยใครชวนทะเลาะเราก็จะไม่ทะเลาะด้วยเพราะเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งแหละ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะสุดท้ายแล้วนี่เห็นไหมคะเตือนนะคะเตือนนะคะเตือนก็คือหมายความว่าใครที่ หนักๆนะคะใครที่หนักๆก่อนหน้านี้คำว่าหนักๆก็คือเสี่ยงหนักลงทุนหนัก งวดนี้ นอนนิ่งๆหรือเบาๆนี่หรือใครที่สมมติเราลงทุน อันนี้พูดจำนวนน้อยนะใครที่ลงทุนงบประมาณยกตัวอย่างสิบบาท เที่ยวนี้ไพ่บอกว่า ห้าบาทพอ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะอันนี้เป็นไพ่เตือนนะคะ พี่น้องขานะเป็นไพ่เตือนด้วยความห่วงใยนี่เห็นไหมคะเออฉะนั้นแล้วนะคะ พี่น้องขาเที่ยวนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้และไพ่ก็สวยด้วยนะคะ แต่นี่เป็นเป็นการเตือนสองใบนะคะและก็บอกว่า guideline ตัวเลขเนี่ยมาจากไหนหนึ่งนะคะมาจาก นะคะมาจากมีคนส่งให้มอบให้นะคะอันที่สองมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนะคะ guideline ที่สองนะและก็ นะคะระวังเลขเบิ้ลนะคะหรือเลขคู่ป้าหมอเรียกไม่ถูกเลขคู่นะคะพี่น้องขานะหมวดนี้นะและไม่ต้องถามว่าบนหรือล่างนะคะอันนี้ป้าหมอไม่ได้ใบ้หวย <laughs> เราอ่านตามไพ่นั่นเองค่ะเอาคราวนี้พี่น้องขาดูนะ พี่น้องขาดูนะ เลขหน้าไพ่นะคะใครที่ยังไม่มีตัวเลขในใจก็เลขหน้าไพ่นะคะลองดูเนาะซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะอ่ามีเลขสี่ หนึ่งสอง นะคะแล้วก็หกสี่นะคะสี่ หนึ่งสองแล้วก็หกสี่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะโอ้โหสวยจริงๆนะคะพี่น้องค่ะสวยจริงๆนะคะเอาละค่ะ ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีขอให้โชคดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ